Hot Item by TG Phone 10 อันดับมือถือขายดีที่ TGFONE ประจำเดือนมิถุนายน ราคาและโปรโมชั่นอาจมีการเปลี่ยนแปลง ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่างข่าวเดือนหกฝนกระตกพลำพำกดมันกระล้องงึมงำละงมไปทั่วท้องนา <laughs> มาเป็นเพลงกันเลยทีเดียว ฝนตกชุ่มฉ่ำก็ต้องสดชื่นกันนิดนึงนะครับ สนุกสดชื่นสดใสกันไปแล้ว ถึงเวลาที่เราจะต้องมาลุ้นกันว่า 10 อันดับมือถือขายดีประจำเดือนมิถุนายน มีรุ่นไหนกันบ้าง ใช้รุ่นที่เพื่อนๆใช้กันอยู่หรือเปล่า มาดูกันเลย <laughs> มาเริ่มกันเลยกับอันดับที่ 10 Lenovo Tab M8 LTE แท็บเล็ตเน้นความคุ้มค่า ตอบโจทย์การใช้งาน ทั้งด้านความบันเทิงและการทำงาน รวมถึงยังสามารถใส่ซิมเพื่อใช้งาน แบบโทรศัพท์มือถือได้อีกด้วย มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 9.0 เต็มตาด้วยจอ IPS ขนาด 8 นิ้ว กล้องหลังความละเอียด 5 ล้านพิกเซลสามารถแตะเพื่อเลือกจุดโฟกัสได้ เหมาะกับการถ่ายภาพกลางแจ้ง หรือในจุดที่มีแสงเพียงพอด้วยแบต 5,000 มิลลิแอมป์อาวทำให้สามารถใช้งานได้ตลอดวันแบบไม่ต้องกังวล และถ้าไม่ได้ใช้งานหนักมากนัก ก็ยังเหลือข้ามวันได้แบบสบายๆ มาในราคาเบาๆเพียง 4,290 บาท อันดับที่ 9 Motorola E40 มาพร้อมหน้าจอ IPS LCD ความละเอียด HD+ ให้ค่า refresh rate สูงถึง 90 Hz ประมวลผลรวดเร็วด้วย Unisoc T700 Octa Core แบบ Custom และรองรับการกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน IP52 กล้องหลังให้มาทั้งหมด 3 ตัว เลนส์หลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์อาวสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 40 ชั่วโมงกันไปเลย มาในราคาเพียง 4,490 บาท อันดับที่ 8 หัวเว่ย Nova 9 SE โดดเด่นระดับท็อปพร้อมกล้องหลัก 108 ล้านพิกเซล Hi-Res Photography ที่มากับเทคโนโลยี RYYB เปิดรับแสงได้มากถึง 40%และยังทำงานร่วมกับหัวเว่ย XD Fusion Engine ช่วยให้ภาพดูชัดทั้งกลางวันและกลางคืน หน้าจอแสดงผลแบบโค้ง panel IPS อัตรา Refresh Rate สูงถึง 90 Hz ตัวเครื่องบางเบา แบตเตอรี่จุใจถึง 4,000 มิลลิแอมป์อาวชาร์จเร็ว 66 วัตต์ ราคาอยู่ที่ 9,490 บาท อันดับที่ 7 Realme C35 ดีไซน์บางเบาที่สุดของ C Series มาพร้อมกับสโลแกน โดดเด่นด้วยกล้อง 50 ล้านพิกเซล พร้อมดีไซน์ลงตัว มากับการออกแบบที่โดดเด่น ทันสมัยด้วยแผงด้านหลังแบบ dynamic เรืองแสง ผ่านการตรวจสอบและรับรองคุณภาพโดย t e r p l Land Smartphone High Reliability นอกจากนี้ยังมีจุดเด่นที่น่าสนใจอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจอแสดงผล Full HD Plus ขนาด 6.6 นิ้ว แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 5,000 มิลลิแอมป์อาวและกล้องหลัง 3 ตัว กล้องหลักความละเอียดสูงสุดถึง 50 ล้านพิกเซล เทียบเท่า Smartphone เรือธง มาในราคาเพียง 6,299 บาท อันดับที่ 6 Apple iPhone 13 128 GB มาพร้อมหน้าจอ Super Retina XDR Panel OLED ขนาด 6.1 นิ้ว มอบประสบการณ์เต็มตาด้วยความละเอียดหน้าจอ 2532 คูณ 1170 พิกเซล กล้องหน้าความละเอียด 12 ล้านพิกเซล และเซ็นเซอร์ True Depth เพื่อการใช้งาน Face ID ทั้งนี้ตรงขอบหน้าจอด้านบน ยังมีลำโพงสเตอริโอและไมโครโฟน กล้องหลังดีไซน์เหลี่ยมประกอบด้วยกล้องหลัง 2 ตัว คือเลนส์ Wide และเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล มาพร้อมระบบปฏิบัติการ iOS 15 ทันที ตั้งแต่แกะกล่อง เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดที่มาพร้อมฟีเจอร์และฟังก์ชันใหม่ๆ มากมาย มาในราคาเพียง 28,700 บาท อันดับที่ 5 Nokia 105 feature phone ราคาประหยัด เน้นการใช้งานพื้นฐาน หน้าจอขนาด 1.45 นิ้ว ความละเอียด 128 คูณ 128 พิกเซล ครบครันทุกความบันเทิง ทั้งวิทยุ FM เกม และเมนู Organizer ต่างๆ พร้อมไฟฉายและนาฬิกาพูดได้ ราคาน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง ในราคาเพียง 1,190 บาท มาถึงอันดับที่ 4 Xiaomi Redmi Note 11 Smartphone รุ่นกลางที่มาพร้อมชิปเซตรุ่นใหม่อย่าง Qualcomm Snapdragon 680 จอแสดงผล AMOLED ขนาด 6.4 นิ้ว คมชัดระดับ Full HD Plus รองรับอัตรา refresh rate สูงสุดถึง 90 Hz ติดตั้งกล้อง AI มาให้ถึง 4 เลนส์ เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์อรองรับเทคโนโลยีชาร์จไว 33 วัตต์ มาในราคาเพียง 6,999 บาท แทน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  มาลุ้นกันนะครับว่าจะมีมือถือรุ่นไหนที่เข้าสู่top three กันบ้าง มาดูกันเลย อันดับที่ 3 Oppo A16 มาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ 6.52 นิ้ว คมชัดแบบ HD Plus ช่วยให้ใช้งานได้เต็มที่ได้มากขึ้นกว่าเดิม มาพร้อม AI 3 กล้องหลัง และกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล ที่มี AI Beautification ช่วยปรับผิวหน้าเนียนสวยเป็นธรรมชาติ มาพร้อมแบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์อและชาร์จไว 10 วัตต์ fast charge ให้ใช้งานกันได้ทั้งวันแบบมันๆ มาในราคาเพียง 5,699 บาท อันดับที่ 2 มากับ vivo Y21 มาพร้อมหน้าจอ LCD ขนาด 6.51 นิ้ว ความละเอียด HD Plus ซึ่งสามารถใช้งานกลางแจ้งได้แบบไม่ต้องเพ่ง ด้วยหน้าจอที่สว่างพอที่จะสู้กับแสงแดดตอนเที่ยงๆ ได้แบบสบายๆ vivo Y21 ใช้ชิป MediaTek Helio P35 สามารถใช้งานทั่วไปได้แบบไม่ติดขัด ไม่ว่าจะดูหนัง เล่นเน็ต หรือเปิดหลาย ๆ แท็บ หรือแม้แต่จะมาเล่นเกมกราฟิก 3D ก็ทำได้ดีไม่มีกระตุก นอกจากนี้เวลาเข้าเกมแล้ว ระบบจะเปิดโหมด Ultra Game ให้อัตโนมัติ โดยโหมดดังกล่าวจะทำการเคลียร์แรมและเร่งประสิทธิภาพ CPU และ GPU ให้สูงขึ้นสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะ กล้องหลังของรุ่นนี้ให้มาถึง 2 ตัว ประกอบด้วยกล้องหลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซล และกล้องมาโครความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนแบตเตอรี่นั้นอัดมาให้แบบสะใจที่ 5,000 มิลลิแอมป์อสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 2 วันแบบสบายๆ เจ้าตัวนี้ราคาอยู่ที่ 5,699 บาทแทนแทนแทน และแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 นั่นก็คือ Samsung Galaxy A03 มือถือเล็กสเปคคุ้มราคาประหยัด มีจุดเด่นที่หน้าจอไร้ขอบแบบ Infinity V Display ขนาดใหญ่ 6.5 นิ้ว ความชัดระดับ HD+ รวมถึงประมวลผลด้วยชิปเซตใหม่อย่าง Unisoc T606 และระบบเสียง Dolby Atmos รองรับการใช้งาน 2 แอปพลิเคชันพร้อมกันได้อย่างสะดวก ด้วยการแบ่งหน้าจอออกเป็น 2 ส่วน นอกจากนี้ยังรองรับความจุภายนอกแบบ Micro SD card สูงถึง1 เทราไบต์กล้องหลัง 2 ตัวความละเอียดสูงถึง 48 ล้านพิกเซล และแบตเตอรี่อึดถึง 5,000 มิลลิแอมป์อมาในราคาเพียง 4,599 บาท จบไปแล้วกับ Hot Item by TG Phone กับ 10 อันดับมือถือขายดีที่ TG Phone ใครที่กำลังมองหามือถือเครื่องใหม่ ก็สามารถไปเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจเลือกซื้อได้นะครับ หรือใครสนใจมือถือรุ่นไหนแล้วยังไม่แน่ใจ ก็สามารถเข้าไปดูสินค้าได้ที่ www.tgfone.com หรือสอบถามมาได้ที่ Facebook Fanpage TGFONE กันได้เลยนะครับ